เฮ้ย ใครเดิน อุ้ยมันต้องมีคนอยู่ข้างในนั้นอย่างแน่นอน รอทักทายเรา อืม ห้องนี้ ห้องนี้มีคนใช้อยู่อย่างเห็นได้ชัด อุ้ย คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่า ซีเรียลที่คุณเคยกินในตอนเช้านั้น มันมาจากไหน <laughs> เอาผมผมสงสารน้องเขา Fred's Cereal Company เวอร์ชัน demo เมื่อบริษัทผลิตซีเรียลนั้น มีความลับที่ดำมืดถูกเก็บซ่อนเอาไว้ และความลับนั้นก็คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เกมนี้เราจะได้รับบทเป็นพนักงานคนหนึ่งที่ทนความ toxic ของบริษัทนี้ไม่ไหว เลยอยากจะลาออก แต่ว่าบอสของเราดูท่าทางไม่ happy เท่าไหร่ เขาจึงได้ทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางไม่ให้เราออกจากที่นี่ คุณอยู่ในออฟฟิศในวันสุดท้ายของการทำงาน โอเค ไหน จดหมายจากพี่หัวเหลือง ไง สวัสดีคนบ้า นายนายนี่ก็เป็นวันสุดท้ายของนายแล้ว ฉันเลยมีของสุด limited ของ Fred's Cereal Company มอบให้กับนาย เพื่อให้นายนึกถึงพวกเราบ้าง แน่นอน ถ้าหากว่านายรอดออกไปได้อะนะอ้อ และก่อนจะไปมาหาฉันที่ออฟฟิศด้วยอ่าไม่ต้องห่วง ฉันไม่โน้มน้าวใจให้นายอยู่ที่นี่หรอก จาก Yellow Head เฮ้ยเราลาออกตอนสิ้นเดือนพอดีเลย คิดจะกอบโกยเงินหนีจากบริษัท <laughs> ไม่ผิดแน่ แต่หยิบเงินไม่ได้นะครับ มีแต่ Cereal Buster เก้าสิบเจ็ด หืม คือ ยังไงนะ ว้าว <laughs> แล้วทำไมมือผมมีเลือดด้วย อย่างที่บอกผมไม่เข้าใจอะไรในเกมนี้เลย เอาเป็นว่าไปสำรวจกัน นี่เหมือนยอดขายซีเรียลของเราจะเติบโตนะครับ ได้กำไรมามากมาย เราน่าจะเป็นพนักงานดีเด่นนะเนี่ย โอ้ ออกไม่ได้ หรือว่าต้องยิงประตู อี บุ้ม โอเค เขาเปิดประตูกันแบบนี้แหละที่บริษัท ดีครับ พี่หัวเหลือง ผมมาแล้ว หน้าตาเป็นมิตร โอ้ ฉันรู้สึกโล่งใจเหลือเกินที่ได้เห็นหน้านาย โลกทั้งใบของฉันกำลังสั่นคลอน มีใครบางคนบุกเข้ามาทำลายที่นี่ และขโมยของสำคัญของฉันไป ก็คือช้อนทองคำ ฉันอะอยากจะเอามันเป็นของขวัญให้กับเฟรดเพื่อทำให้เขาประทับใจ และหวังว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้กับฉัน ฟังนะ ฉันไม่เชื่อหรอกว่านายจะหนีออกจากบริษัทได้ในคืนนี้ โดยที่ไม่มีความช่วยเหลือจากฉัน เพราะฉะนั้นได้โปรดช่วยฉันก่อน เอาช้อนทองคำคืนมาให้กับฉัน และฉันจะทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถ เพื่อช่วยให้นายหนีไป ฉันค่อนข้างมั่นใจเลยว่าต้องเป็นฝีมือของไอ้แผนกไอทีแน่ ดูที่นั่นสิ ประตูมันเปิดอยู่ อืม ประตู เอาเป็นว่าผมจะทักทายพี่เขาด้วยกัน เอากระสุนหมด โถ่เอ้ยทำไม คือตามบทเราน่าจะต้องช่วยพี่เขาก่อนนั่นแหละนะ เฮ้ย เฮ้ยกระสุนเอาว่ะ ได้มาสามนัดนะครับ คือกระสุนมีน้อยมาก น่าจะต้องใช้สอยอย่างคุ้มค่า เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งนัด อืม นี่เหรอ Fresh Pop เป็นคู่แข่งกับ Froot Loops อย่างแน่นอน อันนี้ปุ่มอะไรไม่รู้ผมกดก่อนเลย ว้าว เราเปิด Fresh Pop ได้นะครับ เก็บของได้ไหม ไม่เห็นมีอะไรให้เก็บเลย อืม ไม่จริงนะ อันนี้คือตัวที่ผมต้องยิงในเกมนี้เหรอ อืมหัวหลุด ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะ ว่ามันมีการยิงกันหัวหลุดแบบนี้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นคุณเฟรดเจ้าของบริษัทหรือเปล่า อืม เฮ้ย นี่ไง ห้องแผนกไอที ตรงนี้ ไม่นะ นั่นปลาหรืออะไรทำไมมีตาเดียว บึ้ม กระสุนตูหมดและ ขอปืนหน่อยได้ไหมครับ โอ้ ขอบคุณ เก็บไอ้นี่ก่อนเลย อืม โอ้ นี่มันคนใส่ชุดปลานี่หว่า เอกสารมีอะไรค้นได้บ้างดูซิปึ๊บ ไม่มี ไม่มีชั้นบนได้ไหม ไม่ได้ น่าจะค้นได้แต่ชั้นกลาง ปึ๊บปึ๊บ ไม่มีอะไร โอเค เฮ้ย นี่ไง ช้อนทองที่เราต้องเอา แล้วมันต้องกดอะไรเนี่ย ผิด ผิดแน่ๆเลย เราต้องรู้รหัสเหรอ โอ้ มันเหมือนบริษัทนี้มันมีซอมบี้อยู่เลยนะหวัดดีพี่โกกระดูก ตรงนี้ก็ต้องใช้รหัสในการเข้าไปเหมือนกันฮะ เอ อันนี้ห้องน้ำชายหรือเปล่า ว้าว ทำไมเขาเอาเก้าอี้ไปตั้งบนนั้นน่ะ ผมไม่เข้าใจ เฮ้ย ใครเดิน อุ้ย มันต้องมีคนอยู่ข้างในนั้นอย่างแน่นอน รอทักทายเรา อืม ห้องนี้ ห้องนี้มีคนใช้อยู่อย่างเห็นได้ชัด อุ้ย แค่นี้เหรอ โอเค นี่นี่ผมจะชาร์จปืนยิงแล้วอ่ะ โอ้ จดหมายจากลูกสาวของแซดแมน ไม่รู้แซดแมนคือใคร ถึงคุณพ่อ หนูรู้ว่าที่พ่อไม่มาในงานวันเกิดของหนู เพราะว่าพ่อมีเหตุผล อย่าเศร้าไปเลย หนูยังรักพ่อเหมือนเดิม และหนูจะรักพ่อเสมอตลอดไป ในตอนนี้หนูเก้าขวบแล้ว หนูหวังว่าหนูจะได้เจอหน้าพ่อก่อนที่หนูจะสิบขวบ หนูคิดถึงพ่อมากๆ ทุกๆวันในตอนเช้า หนูจะกินเฟรชซีเรียล แล้วก็คิดถึงหน้าพ่อตลอด ถึงคุณลุงเฟรด ถ้าหากเห็นจดหมายของหนูแล้วก็ได้โปรดเปลี่ยนชื่อพ่อของหนูจากแซดแมนเป็นแฮปปี้แมนทีนะคะ หนูไม่อยากให้พ่อต้อง sad อีกต่อไป หนูรักคุณลุงเฟรดมากๆ คุณลุงเฟรดเนี่ยทำซีเรียลอร่อยที่สุดในโลกเลย อืม ผมว่านี่มันต้องเป็นโรงงานนรกแน่ๆ แบบไม่ให้พนักงานกลับบ้านแน่นอน ใช่ไหมครับพี่ ไอ้ป้ายนี้เขาบอกว่าเราต้องใช้ความผิดพลาดในการสร้างความสำเร็จ นี่แหละคืออัจฉริยะ หรือว่าส้มกล้วยองุ่นคือรหัส อ่ะผมไม่รู้เหมือนกันลองดูก็ได้ ส้ม กล้วยต้องสีเหลืองใช่ไหมองุ่นม่วง <gasps> ได้แล้วเหรอ โอเค โอเค ทีนี้ก็แค่เอาช้อนทองขึ้นไปข้างบน เรื่องคือผมกลับขึ้นไปข้างบนไม่ได้ เพราะมีศพขวางอยู่ เฮ้ย นะ ไม่ no จะ นี่คุณกำลังบอกว่าผมต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม <laughs> เฮ้ย ตรงนี้ผมเจอจดหมายลาออกของเราด้วย ในวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ ฉันจะลาออกจากที่นี่ แล้วไม่หันหลังกลับมามองอีก <laughs> เหมือนที่บริษัทนี้เนี่ย เขาจะมีการแทนตัวเองด้วย code name กัน code name ของเราคือ Madman แสดงว่าเราต้องเป็นคนใจกล้าบ้าบิ่นแน่นอน อืม รอบนี้จะไม่มีใครมาขวางทางผมอีกต่อไป ส้มกล้วยองุ่นที่สับปะรดเชอรี่ทุเรียน คุณอย่าบอกว่าคุณรู้จักเพลงนี้กันนะ ผม ผมไม่ไหว อ่ะพี่ครับ ผมได้ช้อนมาแล้ว โห ขอบคุณมาก ถึงตาที่ฉันจะต้องช่วยนายบ้างแล้ว ฉันว่านายน่าจะต้องหนีออกจากที่นี่ผ่านทางช่องลมในโกดัง และเพื่อที่จะเข้าไปในโกดังเก็บสินค้าน่ะ นายจำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากแซดแมน ฉันให้เขาไปพักอยู่ในห้องพักในตอนนี้ นี่คือรายงานประจำวัน ฉันพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วในการเลียนแบบลายมือของนาย เฟร็ดไม่มีทางสงสัยแน่ เอาล่ะ และอย่างสุดท้าย ตอนนี้พวกเราถูกล็อกดาวน์ก็เป็นเพราะว่านาย ไม่ต้องแปลกใจที่ทุกคนจะเกลียดนาย สรุปคือพี่จะบอกว่าพอเขาไม่อยากให้ผมลาออก เขาเลยปิดทั้งบริษัท อะไรแบบนี้เหรอ โอเค เราได้รายงานประจำวันมาแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่ารายงานประจำวันมีไว้ทำไม แต่ว่า อาจจะเนียนเรามั้งว่าเรามาทำงานในวันนี้ และเราต้องไปตามหาแซดแมน คุณพ่อของลูกสาว ผมว่าต้องเป็นคนนั้นแน่เลยที่นั่งร้องไห้อยู่ ปึ๊บ อ่ะ ใส่รายงานเข้าไป <laughs> เยี่ยม อ๋อ คือเราต้องทำงานให้เสร็จป่ะถึงจะมาในห้องพักได้ มีสัญญาณเตือนภัยด้วย ซึ่ง ยังไม่น่ากดเท่าไหร่นะครับ มีพวกตู้กดน้ำตู้อะไร ฮีบ อ่ะ ทำไมเราต้องแอบด้วยอ่ะ แล้วนั่นคือใคร ทำไมเจ๊เขาออกกำลังกายแบบนั้น เจ๊เขาจะไม่กัดผมใช่ไหม อู้ ไม่ ไม่กัดกันแย่แล้ว เดี๋ยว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  เจ๊อย่าอย่าอู้เจ๊ยังเอาอ่ะ ผมจะทำยังไงกับเจ๊ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมชาร์จปืนไม่ทัน ผมตายแน่นอนอย่างเห็นได้ชัด ผมผมผมอุ้ยอุ้ยเจ๊ ปล่อยผมไป เจ๊เจ๊ได้โปรดให้ผม โอ้เจ๊ไว้ให้ผมตั้งหลักเลย ผมจะหนียังไงวะเนี่ยผม โอ้แล้วเกมระบบนี่มันคืออะไร ผมต้องทำยังไง ผมวิ่ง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 อ้อมโซฟา แซดแมนแซดแมนช่วยฉันด้วยแซดแมนแซด เอาโดนตบอ่ะ ฉันพยายามออกจากที่นี่ผ่านทางโกดัง แต่ว่าเฟรดก็โกรธฉัน ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าพวกเราถูกล็อกดาวน์ ฉันพยายามอธิบายให้เฟรดฟังแล้ว แต่ว่าเขาไม่ยอมฟังอะไรฉันเลยอะฉันเป็นคนที่น่าผิดหวังในทีมของพวกเรา โมนิก้าเองก็ไม่อยากจะมองฉันหรือว่าช่วยฉันเลย ได้โปรดเอาบัตรประกันของฉันไป แล้วก็ไปเอากล่องปฐมพยาบาลมาให้ฉัน โอ้แต่นายน่าจะต้องช่วยฉันปฐมพยาบาลก่อน <laughs> อันนี้คือโมนิก้าที่นายพูดถึงหรือเปล่าอุ้ยนายนายช่วยเอาโมนิอ่า ฆ่าผมเลยได้โปรดฆ่าผมเลย อย่าปล่อยให้ผมอยู่แบบนี้เฮ้ยเราจะยิงไม่โดนอีก ผมจะหลุดออกจากตรงนี้ได้ยังไงครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มีความหวัง เราต้องอ้อมโซฟาม่วงเมื่อกี้ผมผมชาร์จผมชาร์จผมชาร์จโมนิก้าไม่มีทางที่จะทำอะไรผมได้ ในเมื่อผมชาร์จเจ้านี่เสร็จแล้ว ผมจะหันไปยิง ผมจะอุ๊ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลาก่อนโมนิก้าในที่สุดก็เป็นอิสระ เออ โอ้โอ้ไม่ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเดี๋ยวผมไปหาของมาให้แป๊บหนึ่งนะครับพี่ชายแป๊บหนึ่ง ไอ้กล่องพยาบาลผมต้องไปเอาจากตรงไหนนะอ๋ออยู่นี่หรือเปล่า เย้ กล่องปฐมพยาบาล ผมรู้สึกว่า กล่องปฐมพยาบาลไม่น่าช่วยได้ ไม่แล้วลูกสาวที่รออยู่ที่บ้านพี่อะ ได้หัวของแซดแมน อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัญญาณเตือน What มันมาแล้วอู้ตัวอะไรครับนั่นน่ะเฟรดเหรอเฟรด ยิงไม่ทันคือปืนมันชาร์จนานไปหน่อย แล้ว เริ่มใหม่ ฟากเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมว่าถ้าตัวเมื่อกี้เป็นบอสเราอาจจะยิงไม่ได้หรือเปล่า ซ่อนตัวอาจจะดีกว่า <laughs> คิดว่างั้นนะ อัพ โอ้ เรายังไม่ควรออกไปอย่างเห็นได้ชัด อ่าเราไม่เจอ อุ๊ยไม่เจอจริงนะ โอเค ได้แหละมั้ง รอดแล้ว หรือเปล่านะ เฮ้ หัว เอาแล้วเราต้องเอาหัวของแซดแมนไปไหนครับเนี่ย อ่าที่โกดังเราก็ยังเปิดอะไรไม่ได้นะครับ เอาแล้วไงตูไปกดเลขหนึ่งไปแล้ว รหัสคืออะไรแล้วผมจะออกจากที่นี่ยังไงครับเนี่ย อืม หรือว่ารหัสคือลูกเต๋านี่สีแดงหกสี ม่วงสี่ อ่ะแดงหก แล้วก็ม่วงสี่ ผมสังหรณ์ใจว่าถ้าเราเปิดโกดังได้มันจะมีอะไรออกมาต้อนรับ โอ้เดี๋ยว เอาจริง เพื่ออะไรทำไมเราต้องวางหัวพี่เขาด้วยอ่ะ ขอบคุณที่เสียสละนะแซดแมน ถึงเวลาที่ฉันจะออกจากที่นี่ หวัดดีเพื่อนใหม่ เออันนี้อ๋ออันนี้เปิดอ้าว ผมเอา งงๆแต่ว่าได้อยู่เอ ว้าว อย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวนะ ผมว่าใช่ โอ้โหยิงไอ้นี่เหรอยิงไม่ยิงไม่เห็นเข้าเลยดูดู ปุ๊บ ไม่ผมต้องเริ่มใหม่เอาเริ่มตรงนี้โอเคขอบคุณเฮ้ยแต่เมื่อกี้มันยิงไม่เข้าเลยนะผมว่าผมก็ยิงอ่ารัวๆแล้ว หรือว่าที่ต้องยิงไม่ใช่ไอ้นี่ต้องยิงอย่างอื่น ถังกล่อง ผมไม่เห็นว่าเราจะยิงอะไรได้นอกจากพี่คนนี้เหมือนกันนะ กลางหัวกลางหัว <laughs> ผมว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ผมเห็นอะไรแดงๆตรงนู้นด้วย อันนั้นหรือเปล่า โอ้ยมันมีถังระเบิดอยู่ ไม่พี่เขาก็ไม่เห็นสะเทือนสักนิดนึงเดี๋ยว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 ต้องยิงอะไรต่อ ไอ้ถังนี่เหรอ อึ๊บอึ๊บอืมได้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 เราไปต่อได้อุ๊ยจุ๊บ อ่ำ โปรดติดตามตอนต่อไป What อ่าด้วยความที่ผมคาใจกับฉากจบของเกมนะครับเลยขอจะเปิดดูใน YouTube ซะหน่อยละกันนิดนึง บึ้มอ๋อเรายิงพี่เขาล้มเหรอแล้วก็ระเบิดตุ้มอีกทีนึง
Oh, oh, did I?
อันนี้คือไม่รอดใช่ไหม เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Fred's Cereal Company เวอร์ชัน demo โดยรวมผมว่าเกมนี้น่าสนใจนะเป็นเกมอินดี้ horror ที่ทำออกมาแปลกๆแต่ว่าก็มีความหลอนแล้วก็ระทึกผมอยากเล่นเวอร์ชันเต็มเลย ก็ไว้รอตัวเกมเต็มมาไม่พลาดแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากนะครับถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายครับ